โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงกระเป๋าสองรุ่นยอดนิยมเรียกว่าขายดิบขายดี
เป็นกระเป๋าในตำนานคือมันเหมือนผีมากเลยมันมาปุ๊บมันหายมาแล้วหายมาแล้วหาย
แบบ แบบมันเหมือนมันเป็นวิญญาณใช่ไหม
อืม
เราไม่เคยได้เห็นตัวเป็นๆอย่างจริงจังใช่ไหม
คือ คือเนี่ยจริงๆคือบอกได้เลยคืออ่ะให้ดูก่อนสองรุ่นนี้แหละ Thule สองรุ่นเนี้ยคือมันเป็นกระเป๋าที่มันมาถึงเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยคือเราอยากจะรีวิวมากมันก็ไม่เคยได้รีวิวเพราะมันบางทีมันจะมาใบนี้แล้วพอไอ้ใบนี้มาไอ้นี่ก็จะหมดละมันแบบว่าสุดๆอ่ะเพราะว่ามันมาทีละสองใบ
มันจะไปเร็ว มันไม่อยู่ให้เรารีวิว ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่สิมันต้องมาเยอะสิ
อ๋อมา มาเยอะแต่ขายดีมาก
ขายดี
เพราะนั้นอันเนี้ยมันเป็นฤกษ์ดีประจวบเหมาะมันมาพร้อมกันก็เลยคุณก้าวนี่รีบต่อสายตรงไปหาผมให้ขึ้นเครื่องมารีวิววันนี้
มันมาพร้อมกัน ขึ้นเครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้ามารีวิววันนี้
ใช่ เพราะว่ามันยังอยู่เธอจงรีบมาซะทั้งสองใบ
ใช่ก่อนเพราะว่ามีคนชอบถามมาเยอะ
ใช่ถามมาว่ามันต่างกันยังไง เพราะว่ามันอะเป็นสลิงเหมือนกัน
อ่าแล้วก็คาดเอวได้เหมือนกัน
คาดเอวได้เหมือนกันด้วย
โดยชื่อมันเนี่ยมันอ่ะเอาชื่อมันก่อนอ่ะ
Thule Perspektiv Sling
ส่วนอันนี้จะเป็น Covert CSC Sling ตัวนี้แพงกว่านิดหน่อยวันนี้เราก็จะรีวิวสองตัวนี้เป็นหลักแต่ว่าวันนี้เรามีเนื่องจากอันนี้มันเป็นกระเป๋าคาดเอวที่ขายดีที่สุด
ฮอตฮิต
ของเราเพราะฉะนั้นเรามันมีตัวหนึ่งที่เป็นขายดีมากเหมือนกันก็เลยเอามาให้ดูอันนี้เทียบกันเผื่อมีคนชอบถามว่าแต่ละตัวมันต่างกันยังไงอันนี้เรา
อืม เออมันแทนกันได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่ะ
ก็เห็นไซส์ไปเลยดีกว่าว่ามันแทนกันไม่ได้
ใช่ ไซส์แทนกันไม่ได้ใบเนี้ยมันเหมาะกับแบบคนต้องการ compact เอ็กซ์ เอ ทู หรือว่าจะเป็นกระเป๋าที่เอาไว้ใส่เลนส์เสริมเอาไว้เปลี่ยนเลนส์อะไรเงี้ยพอได้แต่ว่า
ใส่เลน
capacity ความจุเนี่ยมันเทียบพวกนี้ไม่ได้ไอ้พวกนี้ใส่กล้องหนึ่งเลนส์หนึ่งได้แต่อันเนี้ยถ้าจะใส่
มันต่างกัน
เอ็กซ์ เอ ทู เนี่ยพอจะใส่เลนส์ kit อีกสักตัวหนึ่งได้แต่ถ้าเริ่มไปใส่พวกแบบ
อ่าอ่าใช่ใช่
mirrorless ระดับ Sony
โซนี่ body ใหญ่หน่อยเออ ก็อาจจะใส่ได้กล้องติดเลนส์
จะได้ อ่าจะได้แค่อ่าใช่แล้วก็ใส่เลนส์เสริมไม่ได้ละอ่าก็จะได้คนละฟังก์ชันประมาณนั้นประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวมีคลิปแยกต่างหากรีวิวให้ดูอยู่แล้วก็รอไปดูอันนู้นถ้าอยากถ้าสนใจแนวนี้ก็ไปดูตัวนั้นเต็มๆ
มันจะแน่น อืม ได
กันแต่วันนี้เราเอาสองตัวนี้ที่ได้โคจรมาพบกัน
้ เจอกัน
ภายนอกก่อนไหม
ดูภายนอกอ่ะ
อันนี้ถ้าโดยสไตล์เนี่ยตัวนี้บอกเลยว่าอันนี้จะสปอร์ตจะแนวแบบ
ไอ้ Covert นะนะ
อ่าใช่ Covert เนี่ยจะดูสปอร์ตจะดูแบบ adventure แนวแบบว่าดุดันเนี่ยตามสไตล์แบรนด์
อืม
Thule Thule นี่เป็นแบรนด์สวีเดนก็จะขึ้นชื่อเรื่องพวก accessory พวก rack ของรถยนต์พวกรถแบบ
รถยนต์
โฟร์ wheel เนี่ยพวก Thule นี่แบบชื่อเสียงเขามาอยู่แล้วถ้าคนที่แบบเล่นทางนี้จะรู้
คือก้าวแปลกใจเหมือนกันนะ ตอนก้าว search กระเป๋าใบอื่น อยากจะรู้ว่า Thule เขาขายอะไรอีกเนี่ย search Thule เข้าไปปุ๊บเนี่ยเจอ accessory พวกเนี้ยที่คุณบุ๊กบอก
ใช่ใช่เขา
อ่ะฮะเหรอ
เขามาทำพวกกระเป๋าเนี่ยแน่นอนเรื่องคุณภาพเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ตาม
อืม ความคงทน
ตามแบรนด์เขาอยู่แล้วจริงๆเรื่องรับประกันนี่โอ้โหแบรนด์นี้คือแบบรับประกันแบบโคตรพ่ออ่ะคือใช้กันแบบว่าลูกบวชอ่ะเพราะนั้นก็เขามั่นใจระดับนั้นเราก็เชื่อเขาไปละกันตัว ซี เอส ซี เนี่ยจะแนวสปอร์ต adventure หน่อยๆอ่ะลุยๆหน่อยๆแต่อันนี้จะแนวเนี้ยบเรียบหรู
ลุยลุยดูลุยลุย อ่ะดูผิวเนื้อมันสิ
ดูแบบว่า
ดูเนื้อผ้าสิ
อ่าผิวมันก็จะดูแบบว่าเป็น
มันมัน
มันๆมีความเป็นเหมือนใหม่ๆนี่มี texture อ่ะประมาณนี้
เออเป็น texture ที่ดูแบบเรียบหรูหน่อย
อ่าใช่แต่อันนี้จะเป็นไนลอนดูแบบ adventure มาดูแบบเท่ๆหน่อย
อืมอืมอืม
ลุยๆ เนาะก็จะคนละสไตล์หนึ่งละ
คนละ character กัน
อ่าใช่ไล่ที่การสะพายก่อนละกัน Covert CSC เนี่ยมันก็จะเป็นสายตัวคลิปล็อกนี้ตัวคลิปล็อกเขาก็ทำมาดูดีไซน์เท่ๆนะ
อ่าอ่า อ่า
ไม่ได้แบบว่าดูเบเบคนที่ซื้อไปส่วนมากบอกเลยว่าเขาเอาไปใช้คาดเอวเปล่าคาดเอวตรงนี้มันก็จะมีสายเนี่ยก็ปรับสั้นยาวได้โดยที่จะมีตัวยางอันนี้เอาไว้รัดได้อยากจะรัดทบเข้าไปยังไงก็แล้วแต่ก็สามารถรัดคาดเอวได้ก็สามารถใช้ด้านหน้าอย่างนี้ได้คาดได้อย่างหนึ่งก็คือคาดแบบสลิง
เออเป็นยางเอาไว้เก็บความเรียบร้อย อืม
คาดหลังไปเลยอันนี้มันก็จะมีตัวเป็นแพดรองบ่าอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ แพดรองบ่าซึ่งตรงนี้มันก็จะมีพวกเหมือนเอาไว้ห่วงอ่ะพวกกระเป๋า
เป็นแพด
street หรือว่ากระเป๋าพวกแบบที่เป็นเอาไว้แขวนชูแขวนนู่นนั่นนี่ต่างๆเนี่ยบางทีก็แขวนไฟชงไฟฉายนู่นนั่นเนี่ยติดกิ๊บล็อกเนี้ยเนี่ยมันก็จะมีช่องให้เกี่ยว
เออ เออ ช่องให้เสียบอืม
ใช่หรือว่าอันนี้ก็เกี่ยวได้ เนาะ
อ่าไหนสะพาย
ถ้า
แบบสลิงดิ
สลิงต้องปล่อยสายให้ยาวกว่านี้หน่อย อ่ะ
อ่าโอเคแพดก็จะอยู่บนไหล่พอดี
อันนี้ ใช่ก็อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันก็พับเก็บใช่
เก็บความให้มันเรียบร้อยไม่ลุ่งลิ่งอ่ะ
อย่างเงี้ยก็ได้ปึ๊บอ่ะเห็นข้างหลัง
หันหลังอ่ะให้ดูไซส์ไซส์ก็ประมาณนี้ ก็ดูโอเคนะ บุ๊กสูงเท่าไหร่นะ
อือหือ ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
อือหือ
ก็ไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันเล็กเกินไป
ถ้าเวลาจะใช้ก็พลิกกลับมาด้านนี้
แล้วก็เยอะเปิดหยิบของได้เลย
เปิดใช้ได้เลยก็คือแบบค่อนข้างสะดวกเนี่ยถ้ากล้องอยู่ในนี้อ่ะให้เห็นภาพการใช้งาน อันเนี้ย
สมมติว่าหยิบออกมา
อ่ะเนี่ยคือกล้องปิดไว้ใช่ไหมอ่ะหยิบออกมาปุ๊บ
ถ่ายรูปจึ๊กจึ๊กชิกช็อก
ก็ใช้ได้เลยแล้วก็เก็บแล้วก็อย่าลืมปิดก่อนที่จะสวิงไปข้างหลัง <laughs> เดี๋ยวจะร่วงกราว
<laughs> สวิงปุ๊บกล้องบู
อ่า อ่าก็อย่างเงี้ยก็สามารถ
อ่าก็ประมาณนี้
เนาะโอเค
อ่ะคราวนี้มาดูใบนี้บ้างสายอันนี้ก็เป็นสายของตัว
อ่า
Perspective ตัวสายเนี่ยมันจะไม่มีแพดเหมือนของตัว Covert
อ่ามันจะไม่เหมือนอย่างนี้อ่าถ้าเป็นอันนี้ Covert จะมีแพดรองบ่าเป็นนุ่มๆอยู่
อ่ะ อ่ะแต่อันนี้ไม่มีแล้วก็ตัวคลิปแต่อันนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ย
แต่ถ้าอันนี้จะเป็นไม่มีแต่อันนี้ อ่าอันนี้มันจะพยายามทำให้โปร่งอ่ะมันเป็นคนละดีไซน์ที่จะเอามาเล่นกัน อืม
อ่ะอย่างเงี้ย
ประมาณนี้เนาะก็คือตัวนี้มันก็จะมีให้ปรับระยะได้เหมือนกันแล้วก็มีสายรัดเหมือนกันนะไอ้เรื่อง
สายรัดเก็บความเรียบร้อยเหมือนกัน
อ่าใช่อ่าอันนี้ก็จะอยู่ เราก็สามารถใช้ได้
อ่ะก็จะเป็นทรงประมาณนี้
ตัวซิปมันจะอยู่ด้านในอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดก็จะเปิดอย่างนี้แล้วก็ใช้งานอ่ะหยิบก็ใส่ไว้ในเนี้ย
หยิบอ่ะอืม เดี๋ยวค่อยๆดูข้างในก็ได้เอาแค่ดูวิธีการหยิบออกมา
อ่าใช่ก็คือแบบอย่างเงี้ยมันก็หยิบออกมาได้ใช้งานได้เรียกว่าค่อนข้างสะดวกเปิดปิด
เปิดหยิบกล้องมาถ่ายรูปช่อแชะ
กล้องมาใช้ได้เลยอย่างหนึ่งก็คือว่าในกรณีที่เรามีของหนักเขาจะแถมตัวนี้มาให้
สายเหรออ๋อสำหรับรุ่นรุ่น
เป็น
Perspective ใช่ไหมอ่า
ใช่สำหรับรุ่นนี้เขามีสายตัวนี้มาให้เราสามารถเอามาติดตรงนี้ได้เนี่ยมันจะมีหูเขาเอาไว้เป็นตัวช่วยพยุงเวลาเราคาดเอวแล้วรู้สึกว่ามันน้ำหนักบางทีเราใส่มันเยอะเกินไปเนี่ย
อืม
อืมนี้ใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้เราคาดเอวไว้แล้วอ่ะจริงๆเราก็ใส่อย่างนี้ก่อนก็ได้ แล้วเราก็เอาอันนี้คาดเอว แต่เรื่องไอ้สายบิดสายบิดนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันอันนี้
มีแพดที่วางอยู่บนไหล่ก็ช่วยรับน้ำหนักระดับหนึ่ง
ใช่ใช่มันก็เหมือนแบ่งน้ำหนักกันไประหว่างข้างบนกับข้างล่างในกรณีถ้าแบบ
เอวกับไหล่
อันนี้จะช่วยประคองน้ำหนักไปใช้ที่ไหล่หน่อยนึงใช้ที่เอวหน่อยนึง
เอออาจจะใส่แบบนี้นะ body ใหญ่หน่อยเลนหนักๆหน่อยนิดนึง
ใช่ก็มีตัวคล้องไหล่ไว้ช่วยก็จะทำให้แบ่งเบาน้ำหนัก
อืม ไม่ปวดเอวและไม่ปวดไหล่อ่ะต่อมาวิธีที่สองสะพายแบบสลิง
อ่าใช่ สะพายสลิงเราก็ถอดไอ้ตัวสายอันนี้ใช้ออกละเพราะเราไม่ต้องใช้มันใช่ตัวตัวช่วยพยุงซื้อไปเนี่ยมันจะอยู่ในกระเป๋านะมันจะอยู่ในช่องซิปโทรมาใหญ่อันนี้เราเคยมีประสบการณ์แล้ว
ไอตัวช่วยช่วยพยุงใช่ไหม เราเองยังหาไม่เจอ
อยู่ในช่องซิปตัวนี้ทีนี้อ่ะไปดูวิธีที่สองได้เลย
วิธีที่สองกัน
อืม
เป็นการสะพายแบบสลิง
ก็สะพายแบบสลิงเราก็ต้องปลดสายให้มันหลวมขึ้น อืม ก็จะประมาณนี้
ดูไม่ค่อยต่างกันมากความเห็นก้าวนะแต่ว่ามันก็อาจจะแค่แบบตุงออกมาหน่อยสำหรับรุ่นนี้นะแบบรุ่น Perspective มันจะมีความยืดออกมา
อืม อ่า ใช่ ความหนาความหนา
ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้รุ่น Covert เนี่ยมีความรู้สึกมันดูเข้าตัว
ใช่ใช่ถ้าเอาแบบเน้นเข้าตัวคล่องตัวเนี่ยอันนี้อาจจะดู
ดูเข้ากว่า
อ่าใช่แต่อันนี้ก็ได้ความเรียบหรู
เรียบหรูดูดีเรียบเรียบผิวดูเก๋ๆ
ใช่ดูแบบมี character อ่ะเขามี character จัดเลยตัวเนี้ยแล้วก็วิธีใช้งานก็เนี่ยไขว้กลับมาด้านหน้าสำหรับเวลาเราไปเที่ยวบางทีเราก็ต้องมีระแวดระวังนิดนึงกระเป๋าพวกนี้มันก็สลิงก็จะดีก็คือเนี่ยเราก็ไขว้มาข้างหน้าก็ไม่ต้องกลัวใครจะมาล้วงแคะแกะเกาเรา
ด้านนอกการสะพาย หมุนมาข้างหน้า ไหนๆเราก็เริ่มที่ Covert Sling แล้ว
อ่า
ก็มาอ่ะดูอันนี้ก่อนว่าข้างหน้าเนี่ยมีอะไรใส่บ้าง
อันนี้เป็นฝาหน้าแล้วก็เปิดออกมาได้ ปึ๊บเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยอันนี้จะมีช่องซิปเป็นแบบว่าเป็นครึ่งวงกลมอย่างนี้ข้างในมีที่ช่องใส่ปากกาตรงนี้ก็มีช่องใส่แบบสามารถใส่พวกเนี้ย
ชาร์จ
ชาร์จแบตอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ยัดยัดเข้าไปได้มันจะเป็น elastic หน่อยๆแล้วก็มีที่แขวนพวงกุญจงกุญแจอย่างเงี้ยก็ใส่ได้
ตามสไตล์
ถ้าปิดช่องนี้ไปอันนี้จะมีช่องอีกช่องหนึ่งอยู่ด้านนี้อันนี้ก็จะเป็นช่องแบบช่องใหญ่ๆเลยใส่ฮาร์ดดิสก์ external ได้ ได้เหลือๆปึ๊บสายตัวเนี้ยมันมี functional อยู่หน่อยนึงคือสามารถเอามาห้อยขากล้องได้เฉพาะรุ่นนี้นะรุ่นนี้จะไม่มีสายแบบนี้เฉพาะ
ตัว Covert ขาตั้งก็แนะนำให้เป็นขาเล็กๆแล้วกัน
Covert ใช่
แนะนำมีอะไรอย่างอันนี้เป็นขา Prima Photo ถ้าเป็นซีลุยก็
อ่า
ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า หรือถ้าเป็น Photo Pro ก็เป็น เอ็กซ์ สี่ ไออี
อืมอืม มันก็จะอยู่อย่างนี้แล้วก็รูดล็อกให้มัน
ให้มันแน่นๆนะ
แน่นไม่หล่นง่ายๆมันเอาไว้แบบใช้ชั่วคราวอ่ะสำหรับคนที่แบบบางทีไปทริปแล้วแบบไม่อยากจะพกอะไรเยอะอ่ะอยากจะพกกระเป๋าใบเดียวเราก็ใช้ขาพวกนี้ใช้ตัวพวกนี้เข้ามาช่วย
เอาขามาเออเอาสายมาหนีบกันเข้าไว้อย่างนี้
ใช่ อย่างเงี้ย อืมเนี่ยก็จะอยู่อย่างนี้
อยู่เป็นเป็นลักษณะนี้ก็ดูกระทัดรัดดี
อ่าถ้าใส่คาดเอวอ่ะ
มันก็จะนิดนึงห้อยนิดนึงนะพูดถึงนะนะคุณบุ๊ค
อืมแต่มันก็พอดีมันจะมาถ่วงตรงบั้นเอวพอดีเพราะนั้นมันก็จะแบบการโหลดน้ำหนักมันก็จะไม่ได้แบบว่าล้างมากนัก
ถ้าสมมติอ่ะมันจำเป็นจริงๆแล้วเราไม่อยากถือแล้วเราอ่ะไปเดินไปเนี่ยเดี๋ยวถึงจุดถ่ายรูปแล้วมันก็โอเคไง
อ่า ก็ถือว่าเป็นการใช้งาน
สามารถ apply ใช้ได้
ใช่ใช่แต่ไม่ใช่คาดหวังว่า
heavy duty มาก
ใช่ฉันจะเอาไปพกพาแปดวันเก้าวันอย่างนี้ก็อาจจะโหดหน่อยข้างนอก
คราวนี้มาดู Perspektiv กันบ้างที่เป็นด้านนอกนะที่เป็นซิปข้างหน้าข้างหน้าตัวนี้สังเกตว่า ไม่มีอะไรเลยนะคะจะมีอยู่จุดเดียวคือซิปตรงนี้
เขาเน้นความเรียบ
เนี่ย ซิป
แต่ซิปนี่จะเป็นซิปไฮโซนะ
ใช่เป็นซิปกันน้ำนะดูสังเกตดูเนี่ยเป็นซิปกันน้ำเลยเรียบๆเลยเรียบร้อยมากดึงซิปเนี้ยก็มีที่จับดึงง่ายๆฟึบ
เนี่ยดูหัวซิปก็จะแบบดีไซน์แบบ
เออเอานิ้วคล้องเข้าไปอ่ะดึงง่าย
ใช่มีมีดีไซน์ที่ กิ๊บเก๋
แล้วก็ข้างในก็เป็นที่ช่องแบนๆนะจะไม่ได้หนาโป่งแบบใส่ได้ยืดหยุ่นขนาดนั้น
ใช่ อันนี้ใส่พวกมือถือได้ถ้าบางทีนะให้เห็นไซส์แล้วกันจริงๆจะ apply ไซส์อื่นก็ได้แต่ว่ามันจะไม่ใช่ช่องหนาๆเพราะฉะนั้นมันจะใส่อะไรที่แบบ
อืมอืม ใช่
แบนๆอ่ะ
เออมันควรจะแบนเออเอออะไรอย่างนี้อย่างนี้หยิบใช้ง่ายอะไรที่หยิบบ่อยๆก็ว่าเออหรืออาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะเมมก็ได้อะอ่ะหรือฮาร์ดดิสก์อ่ะฮาร์ดดิสก์
พอใส่เข้าไปอย่างเงี้ย อืม ใช่
หนาตัวเธอ
เร็วเนาะ
โอเคโอเคประมาณเนี้ยได้อยู่
ทั้งคู่มันจะมีตรงนี้ตัวรัดข้างๆอันนี้เพื่อช่วยสมมติมันจะทำให้เหมือนบีบให้มันแบนลงนิดนึงอ่ะเวลาเราต้องการ
อ๋อนี่ไงตรงเนี้ยคุณตรงเนี้ยอย่างเงี้ยเราก็ดึงให้มันแบบ ให้มันเหมือนกับว่าให้มันลัง
อ่ะดูตัวนี้ดีกว่าจริงๆมันจะเหมือนกันแหละคู่นี้แต่ว่าถ้าตัวนี้จะเห็นชัดเนี่ยเราสามารถบีบให้เหมือนแบบกระเป๋ามัน
เออเออเอออ่ะดูดูดู เนี่ยเห็นปะตรงนี้มันย่นเข้ามา
มันแบนขึ้นอย่างเงี้ย
ไม่โป่ง
ใช่
สมมติของน้อย
อ่าบางทีเราอยากให้มันแบบลู่แบบติดตัวมากขึ้นเป็นคล้ายๆกันแต่ตัวนี้มันจะด้วยทรงมันอะทำให้มันบี้ได้มากกว่าคือตัวนี้มันจะแบบ
อืม ใช่ อันนี้มันก็จะได้ประมาณนึงนะ
อันนี้จะสามารถบี้แบบเข้ามาติดอย่างนี้ได้เลยเนี่ยมันจะทำให้ทรงมันแบบ
อืม กระชับตัวมากขึ้น
กระชับตัวได้มากขึ้น
ทีนี้เราเห็นความแตกต่างอยู่จุดหนึ่งอะคุณบุ๊กก็คือด้านหลังของกระเป๋าทั้งสองใบอะคุณบุ๊กหงายสิ
อ่าด้านหลัง อันนี้เป็นไนลอนแบบเหมือนเนื้ออย่างเงี้ยเนื้อเดียวกัน
เนื้อแบบกระเป๋าเลยเนอะ
อันนี้จะเป็น Hermes
เอออันนี้เหมือนมันระบายอากาศหน่อย
ไม่ใช่ยี่ห้อกระเป๋านะ Hermes <laughs> มันเป็นเหมือนพวกไอ้รูรูอากาศให้แบบมีการระบายอย่างเงี้ยมันก็จะใช่มันก็จะนุ่มๆอ่ะอันนี้ใส่บุบๆนุ่มๆแต่อันนี้
<laughs> อ๋อ ไม่ชื้น อืม มีความนุ่ม
ใช่อันนี้ก็จะมันจะก็นุ่มเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ไม่เท่าพวกอย่างเงี้ยอีกอันนึงมันกันน้ำนะทั้งสองตัวเนี้ยสัดน้ำให้ดูนิดนึง
อะถ้าเป็นฝนตกน่ะ
อ่าอ่า อ่าเนี่ยก็จะขึ้นเป็น
เป็นเม็ด
เม็ดเม็ดเลยเช่นเดียวกันลองอันนี้ดูเนี่ย
ให้เห็นผิวเนื้อเยอะๆหน่อยอันนี้
ใช่ใช่อ่ะก็จะเป็นเม็ดละอองน้ำน้ำเนี่ยจะไม่ซึมแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้แบบ
ตากฝน
ตากฝนแบบชุ่มฉ่ำอะไรเงี้ยนะ
อย่า
มันก็คือการเข้าระดับหนึ่งแหละ
ระดับหนึ่งแหละเออ
ใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบคิดว่าโอ้โหจะเดินตากพายุฝนกันเลย
เดี๋ยวฉันจะถ่ายฉันจะเดิน
ใช่จะถ่าย เอ็มวีชีวิต
เออระเหยอย่างนี้ไม่ใช
เศร้าอะไรขนาดนั้นก็ไม่ต้องแต่ว่าตัวเนี้ยมีความอินดี้อยู่หน่อยนึงอันเนี้ย
่อ่า
เวลาเราไปเที่ยวใช่แบบบางทีเราลืมไอ้นี่ที่กันฝนเวลาไปสระผมเนี่ย ใช่ไหม
บางทีเราไม่ได้เอาหมวกคลุมผมไปบางทีเราเซ็ตผมมาดี
หมวกคลุมอาบน้ำนี่เราก็อันนี้เขาแถมใช่ไหม
อืม ใช่
เอาไว้คลุมอาบน้ำไม่ใช่สิผิดแล้วหรือเปล่า
ให้ภรรยานะสำหรับ ไม่มันเป็นถุงกันฝนเอางี้
เอามันกันน้ำอยู่แล้วมันกัน
ก็กันฝนไงอันนี้กันน้ำนี่กันฝน
อ๋ออันนี้กันน้ำอันนี้กันฝนโอเคลองดู
ก็คือถ้าสมมติว่าฝนตกแล้วจำเป็นจะต้องยืนตากฝนน่ะเราก็ใส่อันนี้ไว้คลุมมันลงไป
อ่าโอเค คืออันเนี้ยเหมือนกันอีกชั้นหนึ่งแล้วกันคืออันเนี้ยมันกันน้ำเฉยๆแต่ว่ามันไม่กันฝน
อ่า
ใช่ไหม อันนี้กันฝนไม่กันน้ำ
<laughs> อันเนี้ยมันกันได้ทั้งฝนและน้ำ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคแต่อันนี้กันน้ำอย่างเดียวนะฝนไม่กันจะเริ่มเข้าใจผิดกันไหมเนี่ย
เข้าใจ <laughs> ฉันเหนื่อย
จริงๆคือเอางี้มันกันระดับหนึ่งตัวนี้ถ้าถ้าไม่ไม่มีอะไรคุมแต่ถ้าอยากจะแบบว่าความปลอดภัยในชีวิตก็เอาไอเนี้ย
เออ เออเหมือนกับว่าอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์นิดนึงก็คุมมันไป
วิธี วิธีคุมอาจจะหามุมยากก็ดูเนี่ยให้ทูเล่ทูเล่มันตรงกัน
ดูโลโก้ ทูเล่กับ Thule ตรงกันเพราะว่า ซี เอส ซี Sling ไม่มีถุงกันฝนนะอ่ะ
ใบนี้ไม่มีถุงกันฝนงี้แล้วกันอ่าแต่ใบนี้มีให้ก็สามารถอันนี้เขาก็จะให้มาอย่างเงี้ยแล้วเขาสอดไว้ข้างหลังไม่ต้องมาถามอีกว่าถุงกันฝนผมอยู่ที่ไหน
อืมอืม อ่า <laughs> อยู่นี่
นี่นี่เขาสอดไว้ในนี้
อ่าเราก็ยัดเข้าไปโอเคจบไปสำหรับภายนอกและสาย
อ่า อ่าภายนอกและสาย
คราวนี้มาดูข้างในที่เก็บของหลักเอาเริ่มที่ตัว
Covert
Covert ก่อน
ซี เอส ซี Sling อ่ะเปิดให้ดูนี่คือช่อง Main Compartment
น่ะ
ก็คือเปิดมาปุ๊บเนี่ยขั้นแรกเลยคือจะเห็นอ่ะ
เห็นกันกระแทก
เห็นกันกระแทกอันนี้ดีกว่าตัวนี้มันพิเศษหน่อยมันมีเป็นกระเป๋าแยก
อ่า ดึงออกมาได้เลย
ดึงออกมาอย่างนี้อ่ะ
อ่าใช่
นี่คือเป็นกระเป๋าแยก
ซึ่งซึ่งดูลักษณะมันก็คือ
อ่ามันเป็นแบบกระเป๋าพาไปปิกนิกได้ใส่ปิ่นโตไปปิกนิกได้
อ่า ใส่เครื่องสำอางได้อะสมมติเราจะถือไปอย่างเงี้ยมีหูหิ้วให้ด้วยอะอย่างเงี้ย
โน้ต
นะ
อืม
นี่คือกระเป๋าใบหนึ่งเลย
ใช่ถ้าบางทีเราไม่ได้ใส่
สมมุติเออเราไม่ได้ใส่กล้องนะ
เราไม่ใส่กล้องอันนี้เราอยากจะไปตลาดนัดอยากจะเอาไม่ใช่ไป
ไปตลาดนัด อ๋อไปขายของไงเป็นพ่อค้าด้วย
ไปขายของ มันก็จะแบนๆได้อะไรอย่างเงี้ยพกพาได้สะดวกส่วนด้านในถ้าถายกอันนี้ออกแล้วนะสิ่งที่จะมีอยู่คือมีช่องง่ายๆเลยเนี่ยมีช่องสองช่อง
อ่ะมาดูข้างใน้กัน อันนี้ช่องหลัก
ใช่
แล้วก็มีช่องเล็กๆเอาไว้เก็บของ
อ่าช่องเนี้ยจะเป็นช่องอ่าสำหรับใส่พวกแท็บเล็ตเพราะว่ามันจะ
อ่ะช่องเล็ก มันมีบุบุความหนานิดนึงนิ่มๆ
มีความบุ ฟองน้ำ ใช่
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยคุณตรงเนี้ย
เท่าที่ลองเนี่ยประมาณมินิเนี่ยพอไหวแต่ว่าถ้า
นิ่มๆถ้าแล้วถ้าเป็น iPad ธรรมดาแบบ Air
iPad ธรรมดาเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้
ใหญ่ไปเหรอ
สังเกต material อะไรเนี่ยคือดูดีมาก
อืมดูตึบๆนะดูไม่ได้แบบกะโหลกกะลา
อ่าคือแบบว่าของแบบว่าเนี่ยดูโหเนื้อวัสดุวัสดุนี่
เออตรงเนี้ยกันน้ำคุณบุ๊ก
ใช่มันดูแบบไนลอนแบบอย่างดีอ่ะ
มันดูกันน้ำอะ
เออใช่มันเป็น
ความรู้สึกอะ
ก็ตัวนี้
อ่ะทีนี้มาดูกล่องกันกระแทก
ตัวเนี้ยมีช่องช่องด้านหน้าอีกหน่อยหนึ่งยืดยืด
เป็นยืดๆเหมือนถุงน่อง
ยืดยืดอ่าใส่มงใส่เมมใส่เข้าไปอ่ะใส่เมมใส่
เอาเมมไปไหนเนี่ย เออ
อย่างเงี้ยอ่ะพอใส่ได้แหละ
เออ เออ
อืมอย่างเงี้ยมันก็อยู่ได้แล้วก็เวลาเราใช้ในง่ายๆเลยเราก็เอาไอ้ด้านโค้งๆเนี่ยออกด้านหน้านะ
อืม ทีนี้เราจะใส่มันไปทั้งปิดอย่างนี้ก็ได้สมมติว่าเราเรารู้ตัวว่าเรายังไม่ใช้กล้องหรอก
ใช่จะปิดมันไปเลยก็ได้แต่ถ้าเราจะเปิดทิ้งไว้เลยเนี่ยเราก็เปิด
เราก็ปิดไปก่อน เราก็ทำแบบที่เขาทำไว้ให้
ใช่ก็ จริงๆก็คือเปิดแล้วก็
แล้วก็พับฝาลงไป
พับไว้ ใช้อย่างนี้ได้
ก็จะกลายเป็นกระเป๋ากล้อง
แบ่ง partition ของมันเนี่ยมีแผ่น partition
มีแผ่น partition สามชิ้น
สามชิ้นนะก็คือเนี่ยแผ่นขวาแผ่นซ้ายแล้วก็แผ่นตรงกลางถ้าเอาแบบกล้องแบบพวก
ตรงกลาง
ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยก็แนะนำว่าถอดออกประมาณอย่างนี้ไปเลยแล้วก็เนี่ยถ้าถ้าเลนส์ใหญ่หน่อยมันก็คือใช้อย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อย่างเงี้ยมีเลนส์เล็กหน่อยอะไรเงี้ยใส่อย่างเนี้ยได้
สมมติ ก้าวสมมติขอเทียบตัวนี้แล้วกันแทน เพราะมันขนาดเนี่ยมันพอๆกับห้าห้าเลยอ่ะ
อ่า
เห็นปะก็จะสมมตินะ
อ่า
เดี๋ยวเห็นว่าข้ามค่ายแล้วงงอีก <laughs> ก้าวแค่อยากให้เห็นขนาด
อ่าอ่า อย่างเงี้ย
เออ ใส่ได้อีกตัวหนึ่ง Sony เอเซเว่นเอส
ตัวนี้อะไรอืม
Mark ทู ติดเลนส์ สิบหก สามห้า
จริงๆถ้าเป็น ดี เอส แอล อาร์ ก็น่าจะได้พวกแบบ entry นะ
Entry เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดร้อย
อ่าแต่
ดี หกร้อย ดีอย่างงี้
แต่เลนส์ก็ต้องขนาดย่อมหน่อย
เลนส์ สิบแปด ห้าห้า อะ
อ่าไม่ใช่พวก
แต่แต่เคยทีเคย test อยู่ทีหนึ่งติด สิบแปด ร้อยสามห้า ได้แต่ใส่เลนส์เพิ่มไม่ได้ละใช่
ยัดไปเลยตัวเดียวคือเอาอันอันขวาออกด้วย
เอาขวาออกใช่
อ่าก็ประมาณนั้นเพราะนั้นนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานละทีนี้ถ้าเกิดอยากจะใช้อ่าเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะมีตัว partition ให้เราสามารถแบ่งขวาซ้ายจะใส่เลนส์อีกตัวหนึ่งก็ได้ถ้ากล้องเราเล็กหน่อยนะเนี่ยก็คือฝั่งนี้อ่ะสมมุติจะใส่อ่าแฟลชอยู่ไหนแฟลชแฟลชอ่ะนี่แฟลชใส่เข้าไป
อืม อ่ะ อันนี้แฟลชอะไรนะเนี่ย
อ่ะ
ไอสี่สิบอ่ะ
ไอสี่สิบอ่ะเราก็ต้องรู้ว่าไอ้กิฟกล้องมันจะอยู่ด้านไหน
อืมอืม
เราก็ให้ด้านนี้เป็นด้านที่ปิดสนิทหน่อย
อืม
ถ้าด้านนี้มันไม่ต้องใช้กิฟกล้องลงเราก็ไม่จำเป็น
แต่จริงๆถ้าเราใช้ solution ฟูจินะคุณบุ๊กก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเอาฟูจิมาเดี๋ยวนี่มาโซนี่อ่ะ
ใช่ อ่ะถ้าฟูจิเนี่ยจะง่ายๆเลยคือไซส์มันมินิอยู่แล้วมันใส่เข้าไปได้เหลือๆอยู่แล้วจริงๆด้านล่างเนี่ยยังมีพื้นที่เหลือบางทีเราใส่
เออ ที่ชาร์จ
ที่ชาร์จเนี่ยคล่อมเข้าไปแล้วเอาไอ้ตัวเนี้ย
อ่ะ
เนี่ยบล็อกมันเข้าไปอย่างเงี้ยก็ได้
เออ
อย่างเงี้ยเนี่ย
เออเนี่ย
ก็แบบเหลือๆเลยสบาย
ได้ เออ ถ้าเป็นกล้องเล็กๆเนื้อง่าย
ใช่ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับกล้องแล้วกัน
ขึ้นอยู่กล้องของแต่ละคน
อ่าใช่แล้วก็อุปกรณ์ด้วยบางคนมีแฟลชบางคนไม่มีแฟลชอะไรเงี้ยเพราะนั้นพลิกแพลงกันเอาเองประมาณอย่างนี้นะ
เอาเอง รุ่นนี้นะจบไปมาดูรุ่นนี้บ้างเปรียบเทียบกันให้เห็นจะๆจะได้ชัดเจนนะ
อืม ใช่ อืม
อ่ะเปิดเข้ามาแล้วชิง
วันนี้ partition เยอะกว่าเยอะ
ใช่นะตัวนี้เนี่ยอ่ะคุณบุ๊กเอาเลย
เอาอ่ะพวกนี้ก่อนอ่ะอันนี้มีใส่แท็บเล็ตได้เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนเลยเนี่ยถอดไม่ได้อ่ะมันจะไม่เป็นถังแบบนี้
ไม่ได้ไม่เหมือนอย่างนี้ ไม่เป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างนี้
อ่ะ Covert Sling ถอดได้แต่ตัว
ใช่
Perspektiv Sling ถอดไม่ได้นะ
อ่าอันนี้คืออีกจุดหนึ่งที่ต่าง
ที่ต่างกัน
ที่ต่างแบบชัดเจนเลยฟังก์ชัน
โอเคนี้มาดูมีช่องอะไรบ้างอ่ะตรงซิปนี้ก่อนตรงซิปตรงนี้อย่างที่บอกว่าจะมีไอ้นี่ที่คุณบุ๊กบอกสายช่วยพยุงเขาจะเก็บไว้ในนี้ถูกไหม
อ่า ใช่แล้วก็มีไอ้นี่มีช่องใส่
อ่า
เอสดี
อ่า
การ์ด
สมมติอ่า
การ์ดต่างๆเอานี้ออกมาก่อนจะได้เห็นชัดๆนะ
ตรงนี้ อ่าใส่นี
ใส่พวก้ชุดทำความสะอาดอะไรเงี้ยก็ใส่ไป
เอออ่ะใส่เข้าไปยัดเข้าไป
พอจะเห็นว่ามีอะไรอยู่โอเคแล้วก็ตรงนี้ช่องนี้ใส่แท็บเล็ตเช่นเดียวกันได้ประมาณนี้แหละหาได้ประมาณโน้ตแปดหรือว่าประมาณพวก
ตุงนิดนึง อ่ะ แท็บเล็ตก็ อันนี้แท็บเจ็ดจุดเจ็ด
อ่าโน้ตแปดก็ได้นะโน้ตแปดก็ได้
อืมหรือมินิ iPad
อ่า iPad mini ตัวนี้ partition จะเยอะกว่า
ก็มีความรู้สึกมันบุหนาเหมือนกันนะนี่
ใช่ตัวนี้บุหนา
มีความหนาตึบอ่ะคุณบุ๊ก
จริงๆ ถ้าเทียบปริมาตรอย่างเดียวอะตัวนี้ผมว่าเท่าที่ดูด้วยด้วยการยัดของนะ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ exactly นะ เพราะว่าหาสเปคมันยังไม่มีตัว exactly แบบที่แบบเป็นปริมาตรภายใน ก็ตัวนี้จะ
ดูใส่ได้เยอะเนาะ
ใส่ได้เยอะกว่า แต่ก็อย่างว่าด้วยความที่มันหนากว่าด้วยแหละ
มันมันเออมันกว้างออกมากว่า
ตัวนี้อ่ะให้ดูตัวนี้
จุดที่สองที่ต่างกันก็คือตัวตัว partition น่ะตัวแพดเนี่ย
อ่าแผ่นมันคนละแบบนะ
คนละแบบอันนี้แบบหนา
เนี้ยมันจะเป็นเหมือน partition แบบตัวบุที่เป็นเหมือนโฟมข้างในแต่อันนี้มันคือฟองน้ำ
ๆอืม นุ่มๆ
นุ่มๆอ่ะเป็นคนละประเภท
อันนี้ของตัว Covert อันนี้ของ Perspective
ใช่ เนี่ยก็จะเป็นคนละประเภท
คนละแบบกันแล้วก็จำนวน
อืม จำนวนต่างกันเยอะมากอืม
เยอะกว่า ของ Perspective เยอะกว่าของ Covert
ไอ้รุ่นนี้มีแค่สามอันอย่างที่เมื่อกี้เราบอก
รุ่นของ Covert มีแค่สามแต่รุ่นของ
อืม ใช่
Perspective เนี่ยมีหนึ่ง สอง สามสี่ห้ามีห้าชิ้น
สี่ห้าห้าอัน
งั้นก็คือแบ่งช่องประมาณห้า ห้าช่องอะ
อ่าใช่จริงๆก็หกช่องก็ยังได้ก็คืออันนี้ใส่จะใส่กลางก็ได้อ่าเราไล่ให้ดูแล้วกันคือลักษณะเดียวกันเลยคือถ้าคุณเป็นคนกล้องใหญ่
หรือ อืม เอา partition ออก
เอา partition ออกก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยมันจะใส่สบายกว่านะถ้าพูดถึงเทียบกับตัว Covert ถ้าชอบความแบบใช้กล้องใหญ่หน่อยแนะนำเป็นตัวนี้
อืม ทีนี้เราลองใส่เลนส์ที่ใหญ่เอาเอาให้มันจริงจัง
อ่าอ่าเอาจริงจังสายจริง
อันเนี้ยติด Sony เอ เซเว่น เอส Mark ทู ติด สิบหก สามห้า เป็นเลนส์ถ่ายแลนสมมติเราอยากได้เลนส์
อืม
fix เราก็เอา fix สามห้าไปเลย
นี่มันกะเอาตาย
อย่างนี้ ที่เราก็ใส่ fix สามห้าลงไปเลยนะคะ
เนี่ยก็ใส่ได้สบายนะแต่ว่าอาจจะเหนื่อยบั้นเอวนิดหน่อยแล้วนี่ยังใส่
ใช่
partition อีกอันนึงแทรกเข้าไป
ใช่ใส่ใส่แฟลช ไอ สี่สิบก็ได้
ไอสี่สิบโอเนี่ยเหลือๆ
ขำๆ อืม
ปิดได้แบบไม่ได้แบบเป็นภาระอ่ะง่ายๆใช่แล้วเนี่ยดูซิปตัวนี้นะซิปนี่เป็นซิปกันน้ำแบบว่า
ไม่ได้ไม่ได้ปิดยากเลยเนี่ย ซิปดีอ่ะเออ
ซูเปอร์คือซิปอันนี้ผมว่าดีกว่าตัวนี้ตัวนี้ยังดูเป็นแบบว่าซิปแบบไม่ได้ก็คือเป็นซิปกันน้ำระดับธรรมดาเออแต่อันนี้มันจะเป็นซิปแบบซิปแบบเนี้ยบอะพรีเมียมสุดอะเกรด
เออ ระดับหนึ่ง ระดับดี
A อะว่างั้นเถอะ
เนื้อมันเนียนมากเลย
ใช่คือแบบรูปนี่เหมือนแบบ
เหมือนไม่ได้รูปซิปนะ
เหมือนไม่มีซิปอ่ะอันนี้ก็แบบประมาณกล้องใหญ่ละอ่ะดี
อ่า กล้องใหญ่ฉันเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องเล็กอะไรเงี้ยมันได้หมดอืม
เอส แอล อาร์ เนี่ยแต่เดี๋ยวลองจัด partition ให้ดูอีกสักแบบหนึ่งแนวหนึ่งก็คือเราก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยใส่ด้านซ้ายขวาเข้าไป
ให้มันมีฝาสองด้านใช่ไหม
ใช่
อ่า
ด้านล่างเราจะใส่ตัวนี้เอาไว้ค้ำอีกหน่อยนึงก็ได้ถ้ากล้องเราสั้นอย่างเงี้ย เราก็
อาจจะใส่ของเข้าไปดีไหมทำเหมือนเมื่อกี้
ใช่ อ่ะก็ได้อ่ะใส่ไป
อ่ะใส่นี่
อ่ะใส่นี่เข้าไป
อืม
อันนี้ต้องดันให้เข้าไปอีกหน่อยนึงใช่จะได้รู้ระยะ ปึ๊บนี่
อืม
ต้องจัดทรงก่อนจัดทรงก่อน
เราก็จะต้อง ลบกับไอตัวแควกแควกนี่
อ่าใช่
แต่ก็แควกแควกเขานุ่มนะไม่ค่อยแข็งอ่ะ
อ่าใช่ คือไม่ค่อยบาดอ่ะ
อืม
อ่าถ้าเป็นพวกกล้องเล็กเงี้ยอ่าเงี้ยใส่ได้ เหลือๆเลยอ่ะแบบดูจิ๋วหลิวน่ารัก
มันดูจิ๋วว่ากคุณโวก
เนี่ยกล้องเนี่ยเลนใส่ไปเลนใส่ไป
ใส่เลยดี
อ่ะนี่
ใส่แฟตฝั่งนี้
แปดโอ้เนี่ยได้เหลืออีกใส่เนี่ยอ่ะเลนอีกก็ได้นะเนี่ยเลนนะมาลองเลนมาใส่ไม่เป็นไรหรอกใส่ใส่ไปให้มัน
ใส่อะไรอีกดี นี่มันโซนี่นี่
เห็นว่าใส่ไว้เยอะๆเนี่ยใส่
external hard disk
external เงี้ย
อืม
เนี่ย
เรียบร้อย
เต็มพิกัดเลย
สมมติเวลาเราคาดเอวอย่างงี้ใช่ไหมโอ้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูป
อืม
ปิด โอ้ยถ้ากล้องเล็กมันก็เก็บได้แล้วใบมันใหญ่คุณบุ๊ก
ใช่ใช่ก็คือถ้ากล้องเล็กเหลืออ่ะเดี๋ยวลองเอาเอาสักตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราถอด
อืม เอาตรงกลางออก
เอาตรงกลางออกแล้วกัน
ติดเลนส์ fix ห้าสิบห้า
อ่ะ
เอฟ หนึ่งจุดแปด
อย่างเงี้ยก็จะใส่ได้ถ้าเลนส์ไม่ได้แบบค้ำมากนักปิดได้ สบายใจเฉิบ
โอเค
อืม
เรียบร้อย ไปถ่ายรูปได้
อ่าก็เป็นสองตัวที่เรียกว่าแตกต่างแต่ว่าจริงๆก็คือแล้วแต่การใช้งานแต่ว่าในแง่ดีไซน์เนี่ยผมว่าคือ
อืม ดีไซน์มันโอแล้วล่ะทั้งสองอันอืม
โดดเด่นทั้งสองตัว ฟังก์ชันก็อย่างที่เห็นว่ามาเต็มพิกัดแน่นอนอืม
ก็ว่ามันความแตกต่างมันก็อยู่ที่ว่าถ้าต้องการความกระทัดรัดน่ะ
อืมใช่
ก็ใบตัว Covert ก็น่าจะเหมาะ
ใช่ใช่ต้อง
แต่ถ้าต้องการใส่ของเยอะหน่อยอ่ะ แบบฉันกล้องใหญ่อ่ะ
อืม
ก็เอาใบนี้ดีกว่าตัว Perspective โอเคนะ วันนี้ก็หมดแล้วใช่ไหมคุณบุ๊ก
อ่าใช่ก็อย่างหนึ่งไม่รู้วีโอเนี้ยถ้าออกไปผมว่ามันจะเหลือถ้ามันยังทันนะมันอาจจะเหลือน้อยมากๆเพราะนั้นรีบเลยไม่ว่าจะเห็นตอนไหนคุณดูวีโอนี้ตอนไหนเนี่ยนะคุณกำลังสนใจละคุณต้องสนใจสองตัวนี้ละเพราะนั้น
เออ ตีสอง อืม
ถ้ามันมีของเนี่ยกรุณาคลิกเลย
รีบโอนเงิน
รีบโอนโอนก่อนเลยไม่ต้องสนใจโอนมาเกินเกิน
ไม่มันมีค่าส่ง
อ๋อ
<laughs> อ๋อ โอนเกินเกินด้วยเดี๋ยวเราคืน
โอนเกินเกินไหมอ๋อ
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อ๋อโอเค
ไม่ได้ไม่ได้เออ ตามนั้นนะ ก็เข้าไปเลือกกันได้
อันนี้จะอยู่ใน iLoveToGoDotCom slash shop แล้วก็อยู่ section
กระเป๋ากล้อง
กล้อง
แล้วก็เลือกว่ากระเป๋าสลิง
กระเป๋า อ่าหรือว่ากระเป๋าคาดเอวก็ได้
คาดเอวก็มีอ่า
มันอยู่ทั้งสอง section เพราะว่ามันใช้ได้ทั้งคู่
ทั้งสองแบบ อ่ะ โอเคนะ งั้นเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมารีวิวอะไรกันอีกนะ
นะฮะ อือฮึ
วันนี้เราก็ไปก่อน
ครับผม ได้ฮะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย